สวัสดีเช้าอันสดใส สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ผม Kungtwy โอเคครับ อะไรก็ตอนเช้านะ อยู่บ้านว่างๆ ไม่มีอะไรทำนะครับ ผมพาไปดูตัวนี้ดีกว่า โอเคครับ ผมก็จะมา ทำความสะอาดกล่องด้วงครับ อยู่กันสกปรกที่ไป มีแมลงเข้าไปด้วย ก่อนเลยเราจับด้วงใส่ที่แยกไว้ก่อนครับ ดูดิโคตรเท่ ถือมือเดียวยากยากเนาะ ก็5 ขวบ ตัวที่3นี่ครับ เก็บ วางไว้ข้างล่าง ตัวที่4โอ้ ครับ กำลังกินอยู่เลยครับ ใส่ไปทางนี้ ตัวที่6ตัวนี้ตัวใหญ่หน่อยครับ ใส่ไปก่อน โอเคครับ เราก็มาทำการเช็ดทำความสะอาดกันเลยครับผม ไป โอเคครับ เราก็มาทำการเช็ดที่ร้านกันเลย อ้อยออกไว้ก่อนครับ ครับ เราก็ไปหาผ้าสะอาดมาอันหนึ่งครับ เนี่ย เอาขี้ผงอะไรออกไปให้หมดเลยนะ เศษมันนี่เราก็ทำการกินนะครับ ถุยไม่ใช่นะครับ เราก็เก็บอ้อยไว้ก็พอ ครับ เมื่อเราเช็ดเสร็จแล้วเราเอามาใส่ไว้ทีละอันกันเลยนะครับ อ้อยก็จะหมดเลย เดี๋ยวค่อยไปตัดใหม่ ขี้เกียจไปตัด ครับแล้วก็เอาน้องมาใส่เลยนะครับผม ดูดิ ดูความเท่ ดูความเท่ ใจเย็นใจเย็น ใส่ไปเลยครับ โอ้ต้องใส่เทียตัวอีกโอ้หักว่ะ ใส่ไปเลยครับ เราทำการเอาฝามาปิดนะครับ อย่าดื้อดิ โอ้ เราก็ปิดอย่างรวดเร็ว เสร็จแล้วครับตัวที่หนึ่ง ต่อไปตัวที่สองเลยเอาเตรียมให้พร้อมเลย ดูดิเขายังใหญ่อะ ปิดไปแล้ว เสร็จครับผมตัวที่สอง เขาใหญ่ทุกตัวนะ ใส่ไปเลย เราแค่ต้องเตรียมตัวปิดไว้ๆนะกล่องมันเล็กไปครับเดี๋ยวค่อยซื้อกล่องมาเปลี่ยนใหม่ ตัวที่สี่ครับ ตัวนี้ตัวน้อยหน่อยนะครับ มันน่าจะขายได้นะ น่าจะขายได้ เห็นตัวหนึ่งก็หลายบาทอยู่นะครับ ตัวที่ห้า ร้อย ตัวที่หกครับ ไป ปึ๊บใส่ลงไป โอเคครับผมเรียบร้อย ถ้าอยากได้กันนะครับตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับก็ลองเป็นดูนะเผื่อผมจะขายนะ นี่ครับ เขาใหญ่ สวยตัวนี้สวยนะครับ โอเคครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็พามาดูแบบแมงกว่างที่เลี้ยงไว้เฉยนะเขาเรียกว่าด้วงนะ บ้านผมเรียกแมงกว่างนะครับ ใครอยากได้ในราคาไหนก็ลองทักมาดูนะครับผม บ๊ายบายครับ